จะเกิดอะไรขึ้นคะ เมื่ออดีตนายตำรวจคนหนึ่งที่คลุกคลีกับปัญหาในพื้นที่ของตัวเองมาตลอดชีวิตราชการ แล้ววันหนึ่งตัดสินใจถอดเครื่องแบบ แล้วก็กระโดดลงสู่สนามการเมือง พร้อมกับประกาศว่าจะขอผ่าตัดจังหวัดบ้านเกิดของตัวเอง วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวที่น่าสนใจนี้กันค่ะ เราได้ข้อมูลมาจากแถลงการหาเสียงฉบับหนึ่งของผู้สมัครสสจังหวัดมุกดาหาร ร้อยตำรวจตรีสุเทียนทองโสม ซึ่งเนื้อหาทั้งหมดที่เราจะคุยกันเนี่ยมาจากการแถลงของทีมงานเขาเองเลย ลงวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เราจะมาลองแกะรอยกันดูค่ะว่ากลยุทธ์ที่เขาใช้เนี่ยมันเป็นยังไง เขากำลังส่งสารอะไรถึงคนมุกดาหาร แล้วมันสะท้อนภาพปัญหาอะไรในพื้นที่นั้นบ้าง
ครับ ประเด็นนี้น่าสนใจมากเลยครับ เพราะว่าพอได้อ่านภาษาที่ใช้ในแถลงการณ์แล้วเนี่ย เออนี่มันไม่ใช่แค่การหาเสียงแบบปกติเลยนะ แต่มันคือการประกาศสงครามแบบเปิดหน้าชนกันเลยทีเดียว กับสิ่งที่เขาเรียกว่ากลุ่มอิทธิพลมืด แล้วก็ขบวนการเหนือกฎหมาย คือมันให้ความรู้สึกเหมือนเรากำลังดูหนังแอคชั่นการเมืองที่แบบ ตัวเอกกำลังจะเข้าไปทลายรังโจรเลย ซึ่งมันบอกเป็นนัยยะเลยครับว่าความขัดแย้งเนี่ยพื้นที่ต้องรุนแรงแล้วก็ฝังรากลึกอยู่พอสมควร
โอ้โห เปิดมาก็ดูเดือดเลยนะคะ งั้นเรามาเริ่มกันที่ตัวตนของผู้สมัครที่เขานำเสนอก่อนเลย ในเอกสารก็แนะนำตัวว่า ร้อยตำรวจตรีสุเทียนทองโสม เป็นผู้สมัครสสเขตหนึ่งมุกดาหารเบอร์เจ็ดในนามพรรคเสรีรวมไทยเบอร์สิบสองค่ะ แต่สิ่งที่เขาเน้นย้ำมากๆเลยก็คือประวัติการเป็นอดีตตำรวจ แล้วก็ยังเป็นครูแดหรือ ดี เอ อาร์ อี ด้วย ที่ทำงานรณรงค์เรื่องยาเสพติดในโรงเรียน เขาบอกว่าจุดนี้แหละที่ทำให้เขาเห็นปัญหามาตลอด
การหยิบยกประวัติสองด้านนี้ขึ้นมาพูดพร้อมกันนี้ ผมว่าเป็นอะไรที่ฉลาดมากนะ ในมุมของการสื่อสารทางการเมือง มันไม่ใช่แค่การบอกว่าผมเคยเป็นตำรวจนะ ผมเลยน่าเชื่อถือ แต่มันลึกกว่านั้น คือการเป็นตำรวจเนี่ยมันคือภาพของความแข็งกร้าว ความเด็ดขาด เป็นสัญลักษณ์ของกฎหมายและการปราบปราม
ค่ะ เป็นสายบู๊
ใช่ครับ แต่ในขณะเดียวกัน การเป็นครูแด มันคือภาพของความห่วงใย การเข้าถึงเยาวชน การเข้าใจปัญหาสังคมจากรากฐานเลยนะ มันคือการสร้างภาพลักษณ์สองมิติในคนคนเดียว ด้านหนึ่งคือผู้พิทักษ์ที่พร้อมชนกับคนชั่ว อีกด้านก็คือผู้ดูแลที่เข้าใจแล้วก็ห่วงใยอนาคตของจังหวัด
เหมือนการส่งสารที่แยบยลนะคะ ว่าเขาไม่ใช่แค่ตำรวจสายบู๊อย่างเดียว แต่เป็นคนที่เข้าใจปัญหาแบบรอบด้านด้วย
ใช่เลยครับ มันทำให้คำประกาศที่ดูแข็งกร้าวมากๆในเอกสาร อย่างเช่นที่บอกว่าทนไม่ได้อีกต่อไปที่เห็นมุกดาหาร ถูกปลวกกัดกิน หรือการตั้งตัวเองเป็นหัวหอกชนกับความอยุติธรรมเนี่ย มันดูมีน้ำหนักขึ้นมาทันทีเลย เพราะมันไม่ได้มาจากคนที่อยากใช้อำนาจอย่างเดียว แต่มาจากคนที่อ้างว่าตัวเองเจ็บปวดกับปัญหานี้มันนาน ในฐานะคนทำงานในพื้นที่ ภาพของการถอดเครื่องแบบสีกากี มาสวมเสื้อพรรคการเมือง จึงถูกนำเสนอในฐานะการเปลี่ยนเครื่องมือ จากปืนในมือ มาสู่ปากกาในสภา เพื่อมาทำความสะอาดบ้านของตัวเอง
พอสร้างภาพลักษณ์มือปราบที่มีหัวใจแบบนี้ได้แข็งแรงแล้ว เขาก็ไม่รอช้าเลยนะคะ ในเอกสาร คือชี้เป้าทันทีเลยว่าปลวกที่ว่าน่ะมันคืออะไร ซึ่งการระบุออกมาเป็นข้อๆอย่างชัดเจนแบบนี้ มันทรงพลังมากเลยค่ะ
นี่คือหัวใจของแถลงการฉบับนี้เลยครับ การเปลี่ยนจากคำพูดกว้างๆว่าจะปราบคอร์รัปชันมาเป็นการชี้เป้าปัญหาที่คนในพื้นที่รู้กันดีอยู่แล้ว มันทำให้ข้อกล่าวหาจับต้องได้ แล้วก็ท้าทายฝ่ายตรงข้ามโดยตรงเลย
เรามาไล่ดูกันทีละข้อเลยดีกว่าค่ะ ข้อแรกที่เขาพูดถึงคือสวนสัตว์เถื่อน ในเอกสารระบุชัดเจนเลยนะคะว่าเปิดดำเนินงานมาเกือบ สิบ ปี โดยไม่มีการดำเนินงานทางกฎหมายใด ๆ เลย
อืม คำว่าเกือบ สิบ ปีเนี่ยสำคัญมากนะ มันไม่ใช่แค่การบอกว่ามีธุรกิจผิดกฎหมาย แต่มันคือการตั้งคำถามตัวใหญ่ ๆ ไปถึงกลไกรัฐในพื้นที่ ว่าตลอดทศวรรษที่ผ่านมา ผู้คุณทำอะไรกันอยู่ ทำไมสถานที่ใหญ่โตอย่างสวนสัตว์ถึงเปิดแบบผิดกฎหมายได้อย่างยาวนานขนาดนี้ มันเป็นสัญลักษณ์ของความล้มเหลวในการบังคับใช้กฎหมาย หรืออาจจะเป็นเอ่อสัญลักษณ์ของการรู้เห็นเป็นใจที่ทำให้บางคนอยู่เหนือกฎหมายได้
ฟังดูเหมือนการประกาศความไม่ชอบมาพากลให้คนทั้งจังหวัดได้ยินดัง ๆ เลยนะคะ แล้วประเด็นที่สองก็ตามมาติดๆค่ะ คือการบุกรุกที่ดินสาธารณะ ที่เจาะจงลงไปเลยว่าเป็นพื้นที่ตาดแคน แถมยังบอกด้วยว่ามีนักการเมืองกับนักธุรกิจสีเทา เข้าไปใช้เป็นที่ตั้งสำนักงานพรรคการเมือง แล้วก็ทำธุรกิจส่วนตัวอย่างไม่เกรงกลัวกฎหมาย
นี่คือการโยนระเบิดลูกที่สองเลยนะ การระบุชื่อสถานที่ตาดแคน แล้วก็ลักษณะการใช้งานว่าเป็นสำนักงานพรรคการเมืองเนี่ย มันเป็นการชี้เป้าที่แทบจะเหมือนการเอ่ยชื่อกันแล้ว มันบีบให้คนในพื้นที่ต้องหันไปมองหน้ากันแล้วถามว่าที่ดินตรงนั้นของใครนะ แล้วก็พรรคไหนที่ไปตั้งสำนักงานอยู่ตรงนั้น มันเป็นการสร้างแรงกดดันมหาศาล ให้ฝ่ายที่ถูกกล่าวหาต้องออกมาตอบคำถามสังคมเลยครับ
คือใช้ข้อเท็จจริงที่คนในพื้นที่น่าจะพอรู้ๆกันอยู่แล้ว มาขยายให้เป็นประเด็นการเมืองระดับจังหวัดเลย ดุเดือดจริง ๆ ค่ะ ข้อที่ สาม ที่หยิบขึ้นมาคือ ท่าทรายผิดกฎหมาย บอกว่ามีการดูดทรายจากแม่น้ำโขงโดยไม่มีใบอนุญาตมานานกว่า สี่ ปี สร้างความเสียหายต่อทรัพยากรธรรมชาติและวิถีชีวิตชุมชนริมโขงอย่างมหาศาล
ครับ ประเด็นนี้เป็นการเชื่อมโยงธุรกิจสีเทา เข้ากับผลกระทบที่ชาวบ้านได้รับโดยตรงเลย การดูดทรายในแม่น้ำโขง มันไม่ใช่แค่เรื่องใบอนุญาต แต่มันคือการทำลายตลิ่ง ทำลายระบบนิเวศ ทำลายแหล่งทำมาหากินของชาวบ้าน การหยิบเรื่องนี้ขึ้นมาจึงเป็นการประกาศตัวว่า ผมอยู่ข้างประชาชนที่เดือดร้อน แล้วก็จะต่อสู้กับกลุ่มทุนที่กอบโกยผลประโยชน์ บนความเสียหายของส่วนรวม
แล้วก็มาถึงหมัดสุดท้ายในชุดนี้ค่ะ ประเด็นที่ สี่ เครือข่ายเว็บพนันออนไลน์ ที่เขาอ้างว่าใช้มุกดาหารเป็นฐานในการฟอกเงิน และที่สำคัญคือมีข้าราชการกังฉิน คอยทำหน้าที่เป็นเกราะกำบังให้ด้วย
ถ้าเรามองสี่ประเด็นนี้ประกอบกันนะ มันจะเห็นภาพใหญ่ที่น่ากลัวมาก มันไม่ใช่ปัญหาสี่เรื่องที่ไม่เกี่ยวข้องกัน แต่มันคือภาพของระบบนิเวศของธุรกิจสีเทาที่สมบูรณ์แบบเลย คือมีธุรกิจผิดกฎหมาย อย่างสวนสัตว์ เว็บพนัน มีการใช้อิทธิพลทางการเมืองเพื่อเข้าถึงทรัพยากรของรัฐ อย่างการบุกรุกที่ดินตาดแคน มีการแสวงหาผลประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติ ก็คือท่าทราย และทั้งหมดนี้จะเกิดขึ้นได้เลย ถ้าไม่มีข้าราชการกันฉิน คอยอำนวยความสะดวก หรือว่าหลับตาข้างหนึ่งให้ มันคือโครงข่ายที่เกื้อหนุนกันอยู่ครับ
ฟังดูแล้วมันใหญ่กว่าแค่ผู้กระทำผิดไม่กี่คนนะคะ แต่มันเป็นปัญหาเชิงโครงสร้างเลย
ถูกต้องครับ และกลยุทธ์ที่เฉียบขาดมากในแถลงการณ์คือประโยคปิดท้ายของส่วนนี้ ที่เขาเขียนว่าพี่น้องชาวมุกดาหารทราบดีว่าใครคือเจ้าของสวนสัตว์เถื่อน ใครครอบครองที่ดินตาดแคน ใครทำเว็บพนัน นี่คือการพูดกับคนในพื้นที่โดยตรงเลย เป็นการดึงชาวบ้านเข้ามาเป็นแนวร่วมทางความคิด โดยไม่ต้องเอ่ยชื่อใครให้เสี่ยงต่อการถูกฟ้องร้อง มันเหมือนการบอกว่าเรื่องจริงเป็นยังไง พวกเรารู้กันอยู่แก่ใจ
โอเคค่ะ พอชี้เป้าปัญหาได้ชัดเจนแล้วก็ดุดันขนาดนี้แล้วเนี่ย มันก็เกิดคำถามสำคัญตามมาทันทีเลยว่า แล้วจะแก้ปัญหานี้ยังไง แค่การชี้เป้าอย่างเดียวมันคงไม่พอ ซึ่งก็นำเราไปสู่แผนปฏิบัติการที่เขาตั้งชื่อไว้อย่างอลังการเลยว่า ยุทธการผ่าตัดมุกดาหาร
แค่ชื่อยุทธการผ่าตัดก็บอกทิศทางชัดเจนแล้วนะ ว่านี่ไม่ใช่การทายาหรือกินยาแก้ปวด แต่คือการลงมีดผ่าเอาเนื้อร้ายออกไปเลย มันสื่อถึงความเด็ดขาดรวดเร็ว แล้วก็ต้องเจ็บปวด
แล้วแนวทางการผ่าตัดที่ว่านี่มันเป็นยังไงคะ
ในเอกสารระบุไว้ชัดเจนค่ะ ว่าคือการเดินหน้าปราบปรามอย่างเข้มข้น ฟ้องร้องดำเนินคดีทั้งทางแพ่งและอาญา กับเจ้าของธุรกิจผิดกฎหมาย และที่สำคัญมากคือ รวมถึงข้าราชการที่รู้เห็นเป็นใจ ที่เขาใช้คำว่าเป็นมือเป็นเท้าให้กับกลุ่มอิทธิพลเหล่านี้ด้วย เป้าหมายสุดท้ายก็คือนำตัวมาลงโทษจำคุกให้หมดโดยไม่มีข้อยกเว้น การประกาศว่าจะเล่นงานข้าราชการที่เกี่ยวข้องด้วยนี่แหละครับ คือจุดเปลี่ยนสำคัญเลย มันคือการส่งสารว่าเขาเข้าใจว่าปัญหาที่แท้จริงมันไม่ได้อยู่ที่ตัวนักธุรกิจสีเทาอย่างเดียว แต่มันอยู่ที่ระบบที่เอื้อให้คนเหล่านี้เติบโตได้ การจะล้มโครงข่ายนี้ได้คุณต้องทลายเสาค้ำยันที่เป็นข้าราชการฉ้อฉลไปพร้อม ๆ กันด้วย ไม่อย่างนั้นปราบกลุ่มนี้ไปกลุ่มใหม่ที่จ่ายเงินให้กับข้าราชการกลุ่มเดิม ก็เกิดขึ้นมาอีกอยู่ดี
แต่ในมุมมองการเมือง การประกาศตัวเป็นศัตรูกับระบบราชการในพื้นที่แบบนี้ มันไม่เสี่ยงไปหน่อยเหรอคะ อาจจะทำงานลำบากในอนาคตหรือเปล่า
เสี่ยงมากครับ แต่นี่อาจจะเป็นความตั้งใจของเขาเลยก็ได้ คือเป็นการเดิมพันครั้งใหญ่ไปเลยว่าประชาชนเบื่อหน่ายกับสภาพที่เป็นอยู่ มากพอที่จะเลือกคนนอกที่กล้าชนกับระบบเก่าเข้าไปรื้อทั้งหมด มันเป็นการสร้างจุดขายที่แตกต่างจากนักการเมืองประเภทประนีประนอม ที่อาจจะถูกมองว่าสุดท้ายก็เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของระบบเดิมๆอยู่ดี
แล้วมันก็ไม่ได้หยุดแค่การปราบปรามในพื้นที่ใช่ไหมคะ เหมือนว่าเขาพยายามเชื่อมโยงปัญหาระดับท้องถิ่นนี้ เข้ากับนโยบายปฏิรูปในภาพใหญ่ของพรรคด้วย
ใช่เลยครับ และนี่เป็นอีกจุดที่ทำให้ข้อเสนอของเขามีมิติมากขึ้น คือมันไม่ได้มีดีแค่การบูล้างผลาญ แต่ยังมีพิมพ์เขียวสำหรับการเปลี่ยนแปลงเชิงระบบด้วย ซึ่งมันสอดคล้องกับแนวทางของพรรคเสรีรวมไทย แล้วก็ตัวตนของหัวหน้าพรรคอย่างพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทพอดีเป๊ะ
การปฏิรูปที่ว่านี้มีประเด็นอะไรบ้างคะ
หลักๆ เลยก็คือการปฏิรูปกฎหมายและตำรวจครับ เป้าหมายคือทำให้กฎหมายศักดิ์สิทธิ์ ไม่ใช่ระบบที่คนมีเส้นสายจะอยู่เหนือกฎหมายได้ แล้วก็มีข้อเสนอที่พูดกันมานานแต่ยังไม่เกิดผลเป็นรูปธรรมสักที คือการกระจายอำนาจตำรวจให้ไปขึ้นตรงกับผู้ว่าราชการจังหวัด หรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพื่อให้ตำรวจรับใช้ประชาชนในพื้นที่อย่างแท้จริง ไม่ใช่รับคำสั่งจากส่วนกลางอย่างเดียว และอีกประเด็นที่คลาสสิกมากคือ การล้างบางระบบ ตั๋วช้าง หรือระบบอุปถัมภ์ในการแต่งตั้งโยกย้ายที่ไม่เป็นธรรมในวงการตำรวจ
แต่ว่าการปฏิรูปตำรวจนี่เป็นเรื่องใหญ่ระดับชาติเลยนะคะ การเป็นสสคนหนึ่งในมุกดาหารจะผลักดันเรื่องที่ใหญ่ขนาดนี้ได้จริงเหรอ หรือมันเป็นแค่คำสัญญาช่วงหาเสียงที่ฟังดูดีเฉยๆ
นั่นเป็นคำถามที่แหลมคมมากครับ ในความเป็นจริงแล้ว สสคนเดียวคงเปลี่ยนแปลงโครงสร้างระดับประเทศไม่ได้ แต่สิ่งที่เขาทำคือ การเชื่อมโยงให้เห็นว่า ปัญหาที่เกิดขึ้นจริงในชีวิตประจำวันของคนมุกดาหาร ไม่ว่าจะเป็นสวนสัตว์เถื่อน หรือท่าทรายผิดกฎหมายเนี่ย มันมีรากมาจากปัญหาเชิงโครงสร้างของตำรวจที่ไม่โปร่งใส และไม่ยึดโยงกับประชาชน การแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ ด้วยการไล่จับเป็นรายๆไป มันไม่ยั่งยืน เขาจึงเสนอว่าต้องแก้ที่ต้นตอควบคู่กันไป แม้ว่ามันจะเป็นเป้าหมายระยะยาวก็ตาม มันคือการแสดงวิสัยทัศน์ที่ไกลกว่าแค่การเป็นมือปราบในจังหวัด แต่คือการเป็นส่วนหนึ่งของขบวนการปฏิรูปประเทศครับ
พอจะสรุปได้ไหมคะว่าทั้งหมดนี้ถูกย่อยออกมาเป็นสโลแกนหาเสียงว่าอะไร
ในเอกสารสรุปมาชัดเจนครับ เขาชูธงนโยบายหลัก สาม ข้อคือ หยุดเงินทอน ปิดประตูยาเสพติด ล้างบางผู้มีอิทธิพล สามประโยคนี้มันครอบคลุมทุกปัญหาที่เขาพูดถึงมาทั้งหมดเลย ทั้งเรื่องการทุจริตคอร์รัปชัน ปัญหาสังคมอย่างยาเสพติด แล้วก็กลุ่มอำนาจเหนือกฎหมาย
แล้วก็มีประโยคเด็ดที่ให้คำมั่นสัญญากับประชาชน ซึ่งดิฉันว่ามันสะท้อนภาพลักษณ์มือปราบที่เขาพยายามสร้างได้ดีมากเลยนะ ที่ว่าคนชั่วจะต้องนอนไม่หลับ แต่คนมุกดาหารต้องหลับสบาย